สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Knock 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 เปิดประตูรู้จัก NECTEC ซึ่งจะขออาสาพาทุกท่านบุกไปทำความรู้จักกับ NECTEC ถึงในห้องทำงาน ทั้งทีมวิจัยและสายสนับสนุน เราไปดูกันค่ะว่าในแต่ละห้องเขาจะมีผลงานวิจัยเด็ดๆโดนๆอะไรซ่อนกันอยู่บ้างค่ะ และสำหรับ EP นี้นะคะ เราก็จะมาพร้อมกับเรื่องล้ำๆของคำว่าอุตสาหกรรม 4.0 ซึ่งที่ NECTEC ค่ะ มีทีมวิจัยที่พัฒนาคิดค้นผลงานวิจัยที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุน และขับเคลื่อนการพัฒนาของอุตสาหกรรม 4.0 อย่างไรนั้น เดี๋ยวเราตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มาค่ะ และตอนนี้เป็ดยืนอยู่ที่หน้าห้องทีมวิจัยระบบวัดและควบคุมระยะไกล Intelligent SCADA Technology หรือ IST ค่ะ เดี๋ยวเราเคาะและเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าว่าในนี้จะมีงานวิจัยอะไรน่าสนใจอยู่บ้าง ตามมาเลยค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
ค่ะ และตอนนี้เป็ดอยู่กับคุณอุดม ลิ้วลมไพศาลนักวิจัย NECTEC สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ เป็ดทราบมาว่าที่ NECTEC เราค่ะ มีโครงการแล้วก็มีอุปกรณ์ที่จะเข้าไปช่วยสนับสนุนอุตสาหกรรม 4.0 คงต้องรบกวนพี่อุดมค่ะ เล่าให้คุณผู้ชมฟังสักเล็กน้อยนะคะว่าโครงการและอุปกรณ์นี้ค่ะ มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรค่ะ
ครับประเทศไทยเรากำลังก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมสมัยใหม่นะครับที่เราเรียกว่าอุตสาหกรรม 4.0 นะครับอุตสาหกรรม 4.0 เนี่ยเป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี IoT นะครับเพื่อใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็ลดต้นทุนในการผลิตของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเทคโนโลยี IoT เนี่ย NECTEC เราได้พัฒนาตัว IDA Platform นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยในการดึงข้อมูล เซ็นเซอร์ต่างๆจากโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามาในระบบ IoT นะครับตัว IoT เนี่ยพอได้ข้อมูลมาแล้วเราสามารถที่จะเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาวิเคราะห์เพื่อจะหาสาเหตุและปัญหาของการผลิตได้นะครับทีนี้เพื่อให้เกิดการ implement ระบบตัว IoT ในโรงงานอุตสาหกรรมได้เนี่ยเราจำเป็นต้องพัฒนาตัวอุปกรณ์ที่ช่วยในการแปลงข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆขึ้นมาบนระบบ IoT ที่เราเรียกชื่อว่า URCONNECT นะครับซึ่งเรามีทีมวิจัย IST เนี่ยเป็นทีมที่วิจัยทางด้านเรื่อง URCONNECT อยู่นะครับซึ่งเราพัฒนาทั้งส่วนของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์
โอ้โห ฟังดูแค่นี้ก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเป็ดต้องรบกวนพี่อุดมนะคะ ช่วยพาเป็ดและคุณผู้ชมค่ะ ไปเยี่ยมชมทีม IST และตัว URCONNECT หน่อยได้ไหมคะ
ครับยินดีครับ ครับและนี่คือบรรยากาศการทำงานใน IST นะครับส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับ URCONNECT นะครับเดี๋ยวผมขอให้คุณคัมพีร์เป็นคนอธิบายต่อนะครับเชิญทางนี้ครับ
สวัสดีครับ URCONNECT ก็คือหน่วยตรวจวัดระยะไกลนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยฮาร์ดแวร์แล้วก็เฟิร์มแวร์นะฮะ ซึ่งทางเราเนี่ยได้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาเองทั้งหมด คุณสมบัติเด่นของตัว URCONNECT เนี่ยนะครับ ภายในตัวนี้ จะมีช่องเสียบการ์ดอยู่ทั้งหมด 6 ช่อง โดยแบ่งออกเป็น 5 ช่องสำหรับเสียบการ์ด Input Output นะครับ และอีก 1 ช่องสำหรับเสียบการ์ด Wi-Fi และ SD card นะฮะ การ์ดทั้งหมดเนี่ยจะทำให้ตัว URCONNECT เนี่ยสามารถเลือกที่จะให้ผู้ใช้งานเนี่ยใช้ Input Output ได้หลากหลายประเภทด้วยกันนะครับ ซึ่งการ์ดต่างๆที่เราได้ทำขึ้นมาแล้วตอนนี้จะมีทั้งหมดอยู่ 7 ประเภทนะครับ โดยประเภทแรกก็คือเป็นการ์ด 420 2 ก็คือการ์ด DI 3 ก็คือการ์ด Relay 4 ก็คือการ์ด PT 100 5 คือการ์ดสำหรับรับ Thermocouple หรือ TC 6 ก็คือการ์ด Analog Output นะครับ 7 ก็คือการ์ด 0-5 โวลต์นะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าผู้ใช้งานเนี่ย ต้องการนำตัว URCONNECT เนี่ย ไปรับค่า 420 จำนวน 16 Channel แล้วก็รับค่า PT 100 จำนวน 6 Channel นะครับ ผู้ใช้งานก็จะทำการประกอบตัวการ์ด 420 2 การ์ด เพราะว่า 1 การ์ดเนี่ยเราจะรับได้ 8 Channel ก็จะทำการประกอบเข้าไป 2 การ์ดนะครับ ตัว 420 2 การ์ด แล้วก็ PT 100 อีก 2 การ์ด เพราะ PT 100 1 การ์ดเนี่ยจะรับได้แค่ 4 Channel ต้องการ 6 Channel ก็ประกอบ 2 การ์ด ทำให้ตัว URCONNECT เนี่ยมีความคล่องตัวในการใช้งานค่อนข้างสูงนะครับทำให้ตัว URCONNECT เนี่ยสามารถนำไปประยุกต์การใช้งานได้กับภาคอุตสาหกรรม เกษตรกรรม หรือธุรกิจต่างๆ ที่จะนำเอาค่าจากอุปกรณ์หรือเครื่องจักรประเภทไหนก็ได้ที่มีเซ็นเซอร์หลากหลายประเภทนะครับนำเข้ามาต่อในตัว URCONNECT เพื่อที่จะให้ตัว URCONNECT ส่งข้อมูลนำไปประมวลผลและบริหารจัดการต่อไปได้ครับ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศการทำงานของทีมวิจัยเทคโนโลยีระบบวัดและควบคุมระยะไกล หรือ IST ซึ่งต้องขอขอบคุณนักวิจัยและทีมงานทุกท่านนะคะ ที่พาพวกเราบุกมาทำความรู้จักแล้วก็ได้แนะนำผลงานวิจัยดีๆด้วยค่ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจผลงาน URCONNECT ไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือในหน่วยงานของท่าน สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจผลงานวิจัย หรืออยากรู้จัก NECTEC มากขึ้น สามารถติดตามเราได้ทุกแพลตฟอร์มทางโซเชียลมีเดียค่ะ และหากท่านใดมีข้อแนะนำติชมรายการ หรือว่าอยากให้เป็ดพาไปบุกทำความรู้จักทีมวิจัยไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถส่งมาได้ที่งานประชาสัมพันธ์ตามอีเมลด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และ Knock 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 เปิดประตูรู้จัก NECTEC EP ต่อไป เป็ดจะพาคุณผู้ชมบุกไปทำความรู้จักทีมวิจัยไหน ย้ำกันตรงนี้เหมือนเดิมนะคะว่าต้องไม่พลาดค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ